เชฟ ซื้อหมูปิ้งมาหุงข้าวเหนียวให้หน่อย
เอาทำไมไม่ซื้อจากตลาดมา
ลืม
ลืม <laughs> อ่ะได้ เดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวสูตรเร่งด่วนให้
โอเค รอชมเลย
ได้ รอแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
เอาเอาหมูปิ้งมาเลย <laughs> เออ ไงห่วงด้วย คลิปนี้สนับสนุนโดยชุดเครื่องครัว Tecno+ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมานึ่งข้าวเหนียวแบบสูตรเร่งด่วนนะครับ เราจะใช้ไมโครเวฟนะ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการเวฟน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำนะครับ ก็เวฟสักประมาณ สาม นาที สองถึงสาม นาทีก็ได้นะ เตาอบ Tecno+ รุ่น ที เอ็น พี เอ็ม จี เก้าสองห้า แอล เอส เอส ตัวนี้นะครับเป็นเตาอบไมโครเวฟ built-in ระบบสัมผัสแสดงผลด้วยจอดิจิตอลนะครับ ความจุ ยี่สิบห้า ลิตร มีคำสั่งการปรุงอาหารอัตโนมัติทั้งหมด แปด โปรแกรมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแช่ข้าวเหนียวในน้ำร้อนนะครับ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็หลังจากที่เราเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปล้างให้สะอาดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเตรียมนำมาเวฟเพื่อให้สุกละนะ เราก็เอาข้าวเหนียวของเราเนี่ยเทใส่ในกล่องที่เป็นกล่องแก้วแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นพลาสติกก็ได้นะ ใส่ไปเลย จากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำในปริมาณเท่ากับข้าวเหนียวเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เมื่อกี้เราใช้ข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนะครับ น้ำก็ปริมาณหนึ่งถ้วยเท่ากัน จากนั้นนะครับก็ เกลี่ยเกลี่ยให้ มีความเสมอกันนะครับใน ในกล่องแก้วของเราแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ทำการปิดฝา ถ้ามีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ก็เปิดรูระบายอากาศไว้ เสร็จแล้วไปเข้าไมโครเวฟเลยครับ เราก็จะทำการอบด้วยไมโครเวฟนะครับ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี่สุกแล้ว เราก็จะได้ข้าวเหนียวนะครับที่เป็นลักษณะร่วนๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เละด้วยนะ เสร็จเรียบร้อย มาริสามีข้าวเหนียวกินแล้ว เดี๋ยวเราไปอุ่นหมูให้มาริสาก่อน อันนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะ จะได้ร้อนๆ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ หืมข้าวเหนียวอย่างนุ่มอ่ะ พอดีเลย เรียบร้อย มาริสาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
นี่
โอ้โห
แท้แด
ทำไมนึ่งไวจัง
อ้าว
ทำยังไงเนี่ย
ใช้ไมโครเวฟไง
อ๋อ แล้วเชฟไม่แช่ข้าวเหนียวเหรอ ปกติจะแช่หลายชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนไง กลัวหิว
อืม อืม
นี่เราใช้ไมโครเวฟสบาย
ขอถ่ายรูปเลยนะ
อ่ะ
ถ่ายไปอวดลูกเพจ กินได้เลยจ้ะ
ลองเลยอ่ะลองดูดิข้าวเหนียวนุ่มไหม
กินเลยนะ โอ้โห น่ากินมาก อุ้ย นุ่มมาก โอ้โห นุ่มมาก ถ้าเราใช้มือมันก็จะร้อนไปเนาะ อือหือ
อย่างนุ่มอย่างนุ่ม
นุ่มกว่านึ่งอีกอะ
อืม สูตรเนี้ยทำง่ายใช้เวลาน้อยแค่มีไมโครเวฟก็สบายใจละ โอเคไหม
โอเคมาก ขอบคุณนะคะ
สำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Tecno+ สามารถเข้าไปเลือกซื้อและเลือกชมผลิตภัณฑ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทคโนแก๊สไทย ดอท คอม นะครับ